สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงาน กศน.จังหวัดอ่างทอง สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พันจ่าเอกพัฒน์ ผดุงญาติ ผู้อำนวยการสำนักงาน กศน.จังหวัดอ่างทอง เป็นประธานการประชุมชี้แจง แนวทางการขับเคลื่อน และขยายผลโครงการ กศน.ปักหมุด เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับคนพิการ และผู้ด้อยโอกาส โดยมีผู้บริหาร ครูผู้สอนคนพิการ และคณะกรรมการ เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ ณ ห้องประชุมเฟื่องฟ้า สำนักงาน กศน.จังหวัดอ่างทอง สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เปิดตลาดคนรักสุขภาพ ณ กศน.อำเภอสามโก้ มีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร ผักผลไม้ตามฤดูกาล ไร้สารเคมี ดีต่อสุขภาพของเกษตรกรเครือข่ายของ กศน.อำเภอสามโก้ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายอำไพ ขาขันมรี รองผู้อำนวยการสำนักงาน กศน.จังหวัดอ่างทอง ร่วมงานเนื่องในโอกาส วันคล้ายวันสถาปนาสำนักงาน กศน.ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ หอประชุมคุรุสภา หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวทรงศรี วิระรังสียากร รองเลขาธิการ กศน.ลงพื้นที่นิเทศตรวจเยี่ยมสนามสอบปลายภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีผู้บริหารและบุคลากรในสังกัดให้การต้อนรับ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม กศน.อำเภอเมืองอ่างทอง กศน.อำเภอวิเศษชัยชาญ และ กศน.อำเภอป่าโมก ทั้งนี้ในการจัดสอบได้ปฏิบัติตามมาตรการควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และมีการตรวจ เอ ที เค ก่อนเข้าสอบ ณ สนามสอบทุกแห่ง สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประชุมประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อวางแผนการปฏิบัติงานให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และติดตามผลการปฏิบัติงานให้เป็นไปอย่างต่อเนื่อง ณ ห้องประชุมพิกุลทอง สำนักงาน กศน.จังหวัดอ่างทอง และร่วมยินดีต้อนรับนายเลิศชายปานมุก ครูชำนาญการที่ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ ณ กศน.อำเภอโพธิ์ทอง สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่วมต้อนรับนายวราวุฒิ พยัคฆพงศ์ ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยภาคกลาง และคณะติดตาม ที่ลงพื้นที่ติดตามประเมินผลการดำเนินการโครงการที่เป็นจุดเน้น กระทรวงศึกษาธิการ สำนักงาน กศน. ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับภาคกลาง ในส่วนที่ กศน.รับผิดชอบ ณ ห้องประชุมเฟื่องฟ้า สำนักงาน กศน.จังหวัดอ่างทอง สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า นายปรีดี ภู่ศรีน้ำ ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ ประจำเขตตรวจราชการที่ หนึ่ง ลงพื้นที่ตรวจราชการรอบที่ หนึ่ง ในพื้นที่จังหวัดอ่างทอง ซึ่งสำนักงานกศน.จังหวัดอ่างทอง ร่วมรับตรวจราชการในครั้งนี้ ณ โรงเรียนวัดสระแก้ว เพื่อรายงานผลการดำเนินงานตามนโยบาย และนโยบายเร่งด่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ โครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชนครูขอครูคอ จำนวน สาม รุ่น ณ ห้องประชุมเฟื่องฟ้า สำนักงานกศน.จังหวัดอ่างทอง รุ่นที่ หนึ่ง วันที่ สิบหก สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รุ่นที่ สอง วันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และรุ่นที่ สาม วันที่ ยี่สิบแปด และ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กลุ่มเป้าหมายคือครูกศน.ตำบล มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับสิทธิ ความรับผิดชอบ การเข้าถึงสื่อดิจิทัล ความสัมพันธ์ยุคดิจิทัล และสามารถขยายผลให้กับประชาชนในพื้นที่ สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพได้ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่วมแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน กลุ่มเจ้าพระยาป่าสัก ซึ่งกศน.อำเภอโพธิ์ทอง ส่งนักศึกษาเข้าร่วมตอบคำถาม ในระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ผ่านระบบออนไลน์ Google Meet ณ กศน.อำเภอโพธิ์ทอง ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ณ ห้องประชุมเฟื่องฟ้า สำนักงานกศน.จังหวัดอ่างทอง มีวัตถุประสงค์เพื่อให้บุคลากรร่วมกันสวอตแผนโครงการ กิจกรรมที่เหมาะสมสู่การจัดทำพัฒนาแผนการศึกษา พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ มีวิสัยทัศน์ แนวคิด แนวทางในการจัดทำแผน และมีแผนพัฒนาการศึกษา พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ของสำนักงานกศน.จังหวัดอ่างทอง ที่กำหนดแนวทางและทิศทางในการดำเนินงานสู่การปฏิบัติอย่างมีประสิทธิภาพ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรวจสอบผลการเรียนเฉลี่ย จี พี เอ และค่าตำแหน่งเปอร์เซ็นไทล์ ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรวจคุณสมบัติการจบ ข้อมูลนักศึกษา เอกสารการศึกษา และความถูกต้องของผู้จบหลักสูตร ในระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ณ ห้องประชุมเฟื่องฟ้า สำนักงานกศน.จังหวัดอ่างทอง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้บริหารร่วมพิธีวันที่ระลึก พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้า และงานวันข้าราชการพลเรือน ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ หอประชุมอำเภอเมืองอ่างทอง สรุปผลการดำเนินงานของสถานศึกษาในสังกัด ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอสามโก้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน ดำเนินการจัดสอบปลายภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การศึกษาต่อเนื่อง จัดกิจกรรมผู้สูงอายุ เรื่องการดูแลสุขภาพและอาหารเพื่อผู้สูงอายุ และกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ ห่างไกลจากโควิด การศึกษาตามอัธยาศัย จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนในพื้นที่อำเภอสามโก้ กิจกรรมอื่นๆ ร่วมกิจกรรมร้านค้ากาชาดพาโชค ในงานมหกรรมมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองส่งออกระดับโลก กศน.อำเภอเมืองอ่างทอง การศึกษาขั้นพื้นฐาน รับการนิเทศตรวจเยี่ยมจากรองเลขาธิการกศน.ณ สนามสอบกศน.อำเภอเมืองอ่างทอง การศึกษาตามอัธยาศัย จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ออนไลน์ กิจกรรมอื่นๆ ประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำแผนการศึกษา พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ กศน.อำเภอโพธิ์ทอง การศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดทำโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน ผ่านระบบออนไลน์ ดำเนินการจัดสอบปลายภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การศึกษาต่อเนื่อง จัดกิจกรรมการศึกษาตลอดชีวิตเพื่อพัฒนากายจิตและสมองของผู้สูงอายุ การศึกษาตามอัธยาศัย จัดกิจกรรมเพื่อเตรียมความพร้อมเป็นวิทยากรในการส่งเสริมการพัฒนากายจิตและสมองของผู้สูงอายุ กิจกรรมอื่นๆ จัดโครงการพัฒนาบุคลากร ด้านการจัดทำสื่อการเรียนการสอนออนไลน์ กศน.อำเภอป่าโมก การศึกษาขั้นพื้นฐาน รับการนิเทศตรวจเยี่ยมจากรองเลขาธิการกศน.ณ สนามสอบกศน.อำเภอป่าโมก การศึกษาตามอัธยาศัย จัดกิจกรรมบ้านหนังสือชุมชนในพื้นที่อำเภอป่าโมก กิจกรรมอื่นๆ เข้าร่วมการอบรมโครงการดิจิทัลชุมชนรุ่นที่ สาม ณ สำนักงานกศน.จังหวัดอ่างทอง กศน.อำเภอวิเศษชัยชาญ การศึกษาขั้นพื้นฐาน รับการนิเทศตรวจเยี่ยมจากรองเลขาธิการกศน.ณ สนามสอบกศน.อำเภอวิเศษชัยชาญ การศึกษาต่อเนื่อง ประชุมติดตามงานและวางแผนการดำเนินงาน ไตรมาส สามถึงสี่ การศึกษาตามอัธยาศัย ขับเคลื่อนกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ ในพื้นที่กศน.อำเภอวิเศษชัยชาญ กิจกรรมอื่นๆ ขับเคลื่อนงานตามนโยบายและกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย กศน.อำเภอไชโย การศึกษาขั้นพื้นฐาน ดำเนินการสอบปลายภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ สนามสอบ กศน.อำเภอไชโย และสอบ เอ็น เน็ต ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ อี เอ็กแซม การศึกษาต่อเนื่อง จัดโครงการและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงพัฒนาทางกาย จิตสมองของผู้สูงอายุ การศึกษาตามอัธยาศัย จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ ณ บ้านหนังสือชุมชน อำเภอไชโย กิจกรรมอื่น ๆ เข้าร่วมกิจกรรมต่าง ๆ กับภาคีเครือข่าย ในพื้นที่ของอำเภอไชโย กศน.อำเภอแสวงหา การศึกษาขั้นพื้นฐาน ดำเนินการจัดสอบปลายภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ สนามสอบ กศน.อำเภอแสวงหา การศึกษาต่อเนื่อง จัดโครงการส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อพัฒนากายจิตสมองของผู้สูงอายุ การศึกษาตามอัธยาศัย จัดลงนามถวายพระพรออนไลน์ เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า สอง เมษายน สองห้าหกห้า กิจกรรมอื่น ๆ ร่วมประชุมซักซ้อมแนวทางการดำเนินงานขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัย